สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 5 มกราคม 2566 ค่ะ มื้อนี้คือเก่าเนาะค่ะคุณผู้ชม ฟังพี่สาวบ่าวเฒ่าเพิ่นเล่าความฝันให้ฟังแล้ว มาฟังบ่าวเฒ่าต่อว่าเพิ่นฝันบ่เมื่อคืนหรือว่าจั่งใด
เอาแดดส่องมาแม่หมู
ส่องอยู่เด้ลุง
ส่องมา
ส่องอยู่ เออ ปิดไว้
นั่งมันผิดก็ได้ อยู่นั่งเงียบมา เออ
ตัวนั้น
เอา สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเช้าวันที่ 5 มกราคม 2567 นะครับ
ค่ะ
จะว่า พ.ศ. ผิดเลย จะว่าแต่ พ.ศ. 66 นะครับ อันนี้สวัสดีปีใหม่เด้อครับ FC แฟนคลับทั้งช่องของแม่หมู
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ FC บ่าวเฒ่าสุขุสุคนนะครับ ปีใหม่นี้นะครับเนาะ ขออวยพรให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง พ่อใหญ่แม่ใหญ่อายุมั่นขวัญยืน คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา การค้าการขายก็ให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้รวยๆนะครับ เงินทองไหลมาไหลเข้านะครับท่านผู้ชม ให้โชคดีนะครับ ตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ สาธุ
ค่ะ สาธุค่ะ
เอา จังไหนแม่หมู
เอา ก็จะพาท่านผู้ชมมาถามบ่าวเฒ่าคือเก่าตัวว่าฝันดีบ่ แต่ว่าก็หลุดมาสองงวดแล้วเนาะ ค่ะ
เอา
งวดนี้จะเป็นจังใด เอา นั่งนำกันเด้อ คือกันบ่ นี่แหละค่ะ
เอาครับมาพี่
ยับยับยับไปไกลเด้อ
เออ
ให้ FC เบิ่งแน่ นี่แหละคือพี่สาวบ่าวเฒ่า คือกันบ่
อายุจักปีแล้วก็
56 ปีนี้
56 น้องชาย 46
ค่ะ
ต่างกัน 10 ปี
10 ปี
เออ เอา งวดเมื่อกี้ FC ผู้เพิ่นถูกนำก็มีอยู่เด้ ผู้เพิ่นถามบ้านเลขที่บ่าวเฒ่า
อ๋อ ค่ะ
ครับ บ้านเลขที่ 48/4
ค่ะ
48/4
ค่ะ
แต่ว่า 48 บ่าวเฒ่าก็ว่ามันออกยาก มันมาออก 44 ดิ
ค่ะ
544
544
ผู้เพิ่นได้โชคก็มีติ
จังซี่เมื่อคืนนี่นะครับผม ขึ้นถวายดอกไม้ ถวายน้ำนะครับ ถวายพวงมาลัยแล้ว
ค่ะ
ก็ฝัน ฝันถือว่าฝันดีอยู่นะครับผม ฝันว่าได้ไปจับปลานะครับ ฝันว่าได้ไปจับปลา ฝันว่าได้ไปจับปลา ในความฝันน่ะ ฝันเห็นกับของ แต่ว่ากับของนี่เฒ่า ผมขาว
โอ้
เออ แต่ว่าฝันเห็นกับของเนี่ย เป็นคือคนแก่พี่น้อง เป็นเหมือนคนแก่นะครับ ฝันว่ากับของนี่คนเฒ่า เฒ่าไปจับปลานะครับ ไปพ้อหนองสาบักใหญ่นะครับผม เห็นปลาค่อใหญ่
ค่ะ
ปลาค่อโตบักใหญ่อีหลี จับ เอามือจับมือเดียว
ค่ะ
จับบ่อยู่นะครับ จับบัดนี้จับสองมือเต็มมือเลย
ค่ะ
จับได้สองมือเต็มมือเลยปลาค่อ เออ ดีใจหลายได้ปลา แล้วมันตัวใหญ่พร้อม ใส่ของเต็มของกับของบักใหญ่
ฝันว่าได้จับปลา
ปลาค่อใหญ่
ปลาค่อใหญ่
แม่น แต่ว่าฝันเห็นกับของเฒ่าอีหลี ผมหงอก
คือว่าจังซั่นเนาะ
เป็นคนแก่ บาด ในความฝัน เนาะ ฝันเห็นกับของเป็นคนแก่
ค่ะ
ฝันเป็นผู้เห็นกับของผู้เฒ่า จับปลา แต่นี่ก็จะเฒ่าแล้วพี่น้อง <laughs> 46 แล้ว แต่ในความฝันกับฝันในสารบ่าวเฒ่าดีใจนะครับ ได้ปลาคอตัวบักใหญ่นะครับ
ดีใจฝันได้จับปลาคอ
ว่าจับได้ปลาคอจับเต็มสองมือเลย แรกจับมือเดียวบ่อยู่ จับสองมือ
ใส่ของเลยได้เลยแม่นบ่
ได้เลย
ค่ะ ห่วย
จับอยู่เนาะ อยู่อิงติ่งจนว่าดีใจ โอ้ โชคดีแล้วสนอก
ค่ะ
ได้ปลาคอใหญ่พร้อม ตัวใหญ่อีหลีแม่พี่น้อง ตัวใหญ่นะ จับมือเดียวบ่อยู่ จับสองมือ
โอ้
ก็เลยลองตีเบิ่ง
ค่ะ
ก็ลองตีเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสองงวดแล้ว เข้าสามงวด มาหลุดงวดวันที่ 16 ธันวากับ 30 ธันวา
ค่ะ เข้ามาสามงวด หลุดสอง
เข้ามาสามงวด
ค่ะ ท่านผู้ชม
ไอ้เดือนพฤศจิกา ตั้งแต่ 1 พฤศจิกา 16 พฤศจิกา แล้วก็ 1 ธันวา เข้ามาสามงวดนะครับ เอาลองตีเบิ่ง แต่ว่าบ่าวเฒ่าตีจังซี่ ฝันเห็นกับของเป็นผู้เฒ่าเป็นเก้านะครับ ปลาเป็นเจ็ด คันปลาเป็นแปด
ปลาคอเป็นเจ็ด
ปลาเป็นเจ็ด ค่ะ แล้วมือห้า มือ ค่ะ ที่แรกจับห้า มือ
มันส่วนอีก ใส่สอง
จับมือเป็นห้า
ค่ะ
จะตีเป็น 597 ก็ได้ แต่ว่าบ่าวเฒ่าตีเป็น 795 795
จับใส่ของ
แม่น แต่ว่าตีหลาย ตีฝันเห็นว่าของเป็นผู้เฒ่าเก้า
บ่าวเฒ่า
ปลาเจ็ด มือห้า
ค่ะ
795 หรือ 597 ก็ได้
ค่ะ เอาผู้ใดตีเป็นตัวใดก็ลองตีเบิ่ง
ปลาได้ตัวหนึ่ง ปลาคอตัวหนึ่ง
ค่ะ
มือจับปลา มือห้า ก็ของเป็นผู้เฒ่าเก้า ปลาตัวหนึ่ง 591
591 เอาบ่าวเฒ่าเพิ่นตี 591
หรือ 951 บอก
951
597 ค่ะ แต่ว่า
795
ค่ะ ตามที่บ่าวเฒ่าเพิ่นแปลเนาะ แต่ว่าแม่หมูจะแปลเด้ ชอบส่วนตัวเด้ เออ มือนี่เป็นห้า ปลานี่เป็นเจ็ด ปากของนี่เป็นศูนย์ 570 เอาตามที่บ่าวเฒ่า อันนี้แม่นค่ะ อันนี้ตาม
เอา
แปลไผแปลมันเนาะ
แม่น
เอาความชอบส่วนบุคคล แม่หมูมักส่วนตัวเนาะค่ะผู้ชม อันนี้ของบ่าวเฒ่าเพิ่นแปลมาให้
795 597 ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ตัดเอา ตัดเอา หกประตู
ค่ะ เอา 97 นี่ เนาะ คือฝันตรงกันแท้
นี่เด็กงาม
เนาะ
แต่ว่า 97 นี่เลขดังนี่พี่น้อง
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็ตีตามความฝันเนาะพี่น้องเนาะ
บ่าวเฒ่าเพิ่นตีเป็นปลาเป็นเจ็ด โตบ่าวเฒ่านี่เพิ่นเฒ่าเนาะค่ะ
เป็นคนแก่
เป็นคนแก่ เพิ่นตีใส่เก้าเนาะค่ะ มือก็เป็นห้า
แม่น
795 นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ 951
951 นี่คือมือห้า
มือห้า
กับของเฒ่าเก้า ปลาตัวหนึ่ง
ค่ะ 591 นะคะ เอาท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอนะคะ ถ้ามักนำบ่าวเฒ่า
แม่น
95 97 91 75 51 นะคะ ถ้าวิ่งก็วิ่งคือ
วิ่งเก้า
วิ่งเก้ากับห้านะคะ
แต่จะหนักมาทางห้าที่มือจับปลานะ
มันเต็มมือ
แต่ว่ามันกะของเห็นของเป็นผู้เฒ่าก็เลยเก้านำ เก้ากับห้า
แม่น
มานำกันนี่แหละ 95 เนี่ย
อาจจะกอดคอกันมาเลยเนาะ
ครับ
เอาคุณผู้ชมเพื่อมาแคปหน้าจอเลยค่ะ
แคปหน้าจอ เอาก็ถือว่าฝันดีอยู่เด้
ค่ะ ฝันว่าได้จับปลา
ฝันดีอยู่
ค่ะ เต็มมือ แต่ว่าคันแม่น
พี่สาวก็ฝันดีเมื่อคืน
ค่ะ
ตรงกันอยู่เด้ ตรงกัน แม่น 97 เนาะ
ตรงกันที่ 97
โอ้ ฝันว่าไอ้ยายที่
ยายเฒ่า
ยายเฒ่า
ยายเฒ่ามาเขียนใส่ฝ่ามือให้
แต่ว่ามื้อเช้าตื่นมา เอ้า เหลียวหาแต่เช้าไปทางไหน เพิ่นตื่นแต่เช้า เพิ่นไปเตรียมของเตรียมนั่นเตรียมของไว้แล้วสุยัง
ค่ะ
บ่ลืมเนาะ
บ่ บ่ลืม
เออ เดี๋ยวจักหน่อย อีกจักหน่อยไอ้ก็จะได้ออกเดินทางพี่น้อง ใจก็ว่าอยากไปส่งเพิ่นอยู่บ้านอยู่ แต่ว่าบ่าวเฒ่าจะเลยไปเฮ็ดงานนำ ใจเพิ่นไปย่างตลาด
ไปเที่ยวตลาดก่อน เปิดหูเปิดตาก่อนกลับบ้าน
ดอกมันก็ว่าอยู่คือบ่ไปเพิ่นเล่น
เออ เพิ่นยังอยากให้ไปเอาล่ะ
บ่มีเวลา
แต่ว่าคันมันขี่รถไปก็บ่
ก็บ่โดนดอก
บ่ถึง 30 นาทีดอกเนาะ แม่นบ่ป้า
เฮ้ย ถึง
ถึง
ไกล
ถึงอยู่บ่ จากสว่างไปไหม
แต่บ้านเรามาหาสว่างมันไกล
ไกล
สว่างมาหาบ้านเฮาจังไกล แต่ว่าป้านั่งรถเปิดดาก
ไกล
วีวีวีมาบ่ฮอด
โชคก็ว่าไกลนี่จากบ้านเรามาสว่าง
ไกล
โอ้ ก็แม่นเพิ่นบ่อยาก ค่อยอยากมาเนาะ มันไกล
ไกล
ค่ะ แต่ว่า
ไกลดิ
ไกลอยู่อะ
ยายหยดแล้วบ่ใครมาจังซี่เห็นบ่
ค่ะ
ยายหยดไกล แต่คันมาทางละ
แต่อยู่คนละอำเภอเลยพี่น้อง เท่ากันไป ไปหากัน
ไกล
ไปรถก็บ่ถือว่าโดนดอก มันอยู่อำเภอ
ไปมาหา มายาวันมาสว่างนะ มันมีตุกยายทองต่อไปมัน
เอาค่ะท่านผู้ชม ความฝันจังใดกะตีเอาเนาะแปลเอา
ตีเอา
อันผู้ใดมักจังใด แต่ว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นตีให้แล้วนะคะนี่ 795 951
เน้นนี่เด้อ
ค่ะ
เดี๋ยวเอฟซีถามมาว่าเฒ่านี่เน้น 95 97 91 ตัวเน้น
โอ้ ค่ะ
เน้นสาม
เพิ่นเน้นหลักเก้า
เดี๋ยวรอลอตเตอรี่ เจลอตเตอรี่มา เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งว่าบ่าวเฒ่าสั่งไว้ตัวใด
ค่ะ
สั่งไว้แล้ว
โอ้ บ่าวเฒ่าสั่งลอตเตอรี่แล้วแม่นบ่นี่
สั่งแล้ว
โอ้ บ่แม่นเลขเข้าแล้วบ่บัดนี้
สั่งแล้ว
ค่ะ
สั่งแต่มื้อ
หลัง
หวยออกสั่งเลยเด้
ค่ะ
เออ สั่งมาไว้เลย
ค่ะ เอาท่านผู้ชม จังถ้าเบิ่งนำกันว่า
ครับ
บ่าวเฒ่าเพิ่นสั่งลอตเตอรี่ไว้ตัวใดนะคะท่านผู้ชม ค่ะ เอา
โชคดีเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ครับผม เฮงๆ รวยๆ
ค่ะ
โชคดีใส่ต้นปี ปีใหม่ปี 67 นะครับ โชคดีงวดนี้แล้ว งวดหน้า งวดต่อๆ ไปก็โชคดีคือเก่า
ค่ะ
นะครับ บ่มักกะเบิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อ ความฝันมาเล่าสู่ฟัง
ฟังค่ะ
นะครับ งวดมันเข้าก็เข้า งวดบ่เข้าก็บ่เข้าพี่น้อง สองงวดแล้วนะครับ
ค่ะ
หาพี่น้องเพิ่นบ่มัก เพิ่นว่าหามันบ่เข้านะครับ ผู้เพิ่นถามก็มีอยู่พี่น้อง
ค่ะ
นะครับ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟัง
ผู้เพิ่นรอก็มี ค่ะ
นะครับ ผู้บ่มักก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพราะว่าความฝันก็มาเล่า เอฟซีมักตีเป็นจั่งใดก็ลองตีเบิ่ง เอาโชคดี เฮงๆ รวยๆปี
ค่ะ
2567 ครับท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ